สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการฟ้าใส รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในสังคม กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ทางทีมงานขอนำทุกๆท่านไปรู้จักกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเป็นร้อยร้อยปีเลยทีเดียวละค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมการจัดงานประเพณีแข่งเรือ โดยเทศบาลตำบลฉลอง จัดแข่งเรือโบราณอนุรักษ์วิถีชาวบ้านสร้างความสามัคคี ซึ่งผู้ริเริ่มแนวคิดนี้ก็คือ ท่านนายกสำราญจินดาพล ท่านนายกเทศบาลตำบลฉลอง และวันนี้ที่บริเวณชายหาดป่าลาย ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต เทศบาลตำบลฉลองนำโดยท่านนายกสำราญจินดาพล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ชาวประมงพื้นบ้าน ร่วมกันจัดงานประเพณีการแข่งขันเรือประมงพื้นบ้าน เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวประมงในท้องถิ่น รวมถึงสร้างความสามัคคีในหมู่ชาวประมงในพื้นที่ ทั้งนี้การแข่งขันเรือประมงพื้นบ้านในครั้งนี้ ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะท่านผู้ชม เพื่อส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นให้ตำบลฉลอง เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และยังเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้แก่เยาวชนในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยท้องถิ่น ที่เกิดขึ้นจากความคิดพื้นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่ โดยชาวบ้านเขาช่วยกันคิดกันค่ะว่า จะเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวโดยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเรือโบราณพื้นบ้าน และวิถีชีวิตแท้ๆของชาวบ้านค่ะ สำหรับการแข่งขันก็มีเรือที่เข้าร่วมแข่งขันแบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง เรือท้ายเป็ด สอง เรือหัวโทง สาม เรือพีบ และสุดท้ายคือเรือกระบะปูน สุดท้ายเนี่ยก็คือการนำกระบะผสมปูนที่ใช้ในงานก่อสร้างมาพายแข่งกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม และนี่คือกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ประเพณีการแข่งขันเรือประมงพื้นบ้าน เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวประมงในท้องถิ่น รวมทั้งยังสร้างความสามัคคีให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยค่ะ และกิจกรรมดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากขาดท่านนายกสำราญจินดาพล ท่านนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง นั่นเองค่ะ กิจกรรมครั้งนี้ก็ได้สร้างสิ่งที่ดีงาม สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับพี่น้องประชาชนกันอีกแล้วนะคะ ดังกับการทำให้เกิดท้องฟ้าที่แจ่มใสที่พื้นที่ตำบลฉลองเลยละค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว โอกาสหน้าทางรายการจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกเหมือนเคยค่ะ เราขอสัญญาค่ะ และวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมในรายการทุกท่านสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยมีที่ตำบลฉลองแห่งนี้มีที่ท่าเทียบเรือบ้านปลาแห่งนี้นะครับปีหนึ่งครั้งนะครับที่ได้มาร่วมสนุกสนานโดยนำของท่านนายก